เปิดตำราโบราณ วิบากกรรมที่ติดตัวมา ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน พร้อมวิธีการแก้ไข ทำอย่างไรให้ดวงชะตาดีขึ้น ตามความเชื่อโบราณนั้น เชื่อว่าการที่คนเราเกิดมานั้น ล้วนต้องชดใช้กรรม ที่เราได้ก่อไว้แต่ชาติปางก่อน จึงทำให้มีกรรมติดตัวมา อาจจะเป็นในรูปแบบของความลำบากยากเข็ญในชีวิต ความรักที่ไม่สมหวัง หรือกระทั่งปัญหาด้านการเงิน การงาน สิ่งเหล่านี้เกี่ยวโยงกับวันเกิดของแต่ละบุคคล โดยเฉพาะเรื่องที่หลายๆ คนอาจไม่รู้มาก่อน กรรมนั้นไม่สามารถลบล้างได้ ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว แต่เราสามารถทำให้กรรมดีส่งผลเร็วและมาก่อนกรรมชั่ว ในขณะที่ให้กรรมชั่วส่งผลช้า หรือแผ่วกำลังเบาบางลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า กรรมชั่วถูกลบหายไป ดังนั้นเราต้องเข้าใจให้ถูกต้อง เนื้อหาการแก้กรรม จึงเป็นเพียงแนวทางในแบบพิธีกรรม การกระทำแบบที่ควรทำ ด้วยอาการอ่อนน้อมจิตให้อ่อนโยนลง ขอเพียงจิตอ่อนโยน การขอขมากรรมใดๆ แก่บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ย่อมเกิดผล หากมีความลังเลสงสัย ก็อย่าทำให้เสียเวลา เพราะจิตที่ไม่อ่อนโยนเพียงพอนั้น ทำไปก็ไม่สัมฤทธิ์ผล เพราะศรัทธาต้องมาก่อน ผลการกระทำจึงจะสัมฤทธิ์ผล วิบากกรรมของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน คนที่เกิดวันพุธกลางคืน จะไม่ค่อยรอบคอบ ใช้เงินเก่ง มักมีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะแยะไปหมด ความคิดไม่อยู่นิ่ง แต่ก็มีปัญญาดี และมีไหวพริบที่ดีด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นแล้ว คนเกิดวันพุธกลางคืนบางคน เป็นคนพูดจา มีมายา มีเล่ห์เหลี่ยม เรียกว่าฉลาดแกมโกง บางครั้งคนภายนอกที่ยังไม่รู้จักเรา จะมองว่าเราเป็นคนไม่จริงใจ และคนเกิดวันพุธกลางคืน บางคนก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ และเป็นคนที่มีนิสัยด้านลบ ชอบการพูดจาหลบเลี่ยง โกหก มดเท็จในบางโอกาส ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง การแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน 1. ทำบุญสังฆทานสด ในวันเกิดของท่าน คือในวันพุธ เดือนละครั้ง เพื่ออุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และวิญญาณที่ตามมาให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรม 2. ถือศีลห้าให้ได้ 1 ปีต่อ 1 เดือน จะทำให้ชีวิตดีขึ้น 3. ถวายธงคู่ อธิษฐานจิตขอให้มีชีวิตคู่ที่ดีขึ้น 4. บวชชีพราหมณ์ ปีละหนึ่งครั้ง 3 วัน อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกิน ให้ได้รับบุญกุศลและเปิดทางให้ชีวิตคู่ดีขึ้น 5. ร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่งงาน เพื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นและสมหวัง และสวดมนต์ขอพรทุกวันเกิด คือในวันพุธ ทั้งหมดนี้คือวิบากกรรมของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน และแนวทางการแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน หากท่านฟังแล้วชอบ มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องชุติปัญโญด้วยนะครับ ขอบคุณครับ